สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะหมอได้รับคำถามมาเยอะมากเลยว่าโอเมก้า 3 มันดียังไงคะหมอสำคัญต่อสุขภาพเราไหม หมอจะพูดให้ฟังนะคะว่าโอเมก้า 3 เนี่ยคือไขมันไม่อิ่มตัว ที่จำเป็นกับเรามากเลย มันช่วยต้านการอักเสบนะคะ ซึ่งหมอแนะนำเลยค่ะว่าเราควรกินโอเมก้า 3 สูงๆ เราจะต้านการอักเสบมาก ร่างกายเราตอนนี้นะคะ เซลล์ของเราเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยล้านล้านเซลล์เลย ต้องมีการเกิดการตายแต่ละวันหมุนเวียนกันนะคะ ถ้าเรากินไขมันดีๆเข้าไปเยอะ ร่างกายเราก็จะเอาไขมันดีๆนั้นมาสร้างเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ของเราเนี่ยประกอบด้วยไขมันซะเป็นส่วนใหญ่เลย ถ้าเรากินไขมันดีเข้าไป องค์ประกอบของเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์นั้นก็จะดี เซลล์เราก็แข็งแรง เอาอย่างนี้โอเมก้า 3 เนี่ย มันเป็นตัวต้านการอักเสบ โอเมก้า 3 ต่อโอเมก้า 6 เนี่ยต้องอัตราส่วน 1 ต่อ 4 แต่ยุคนี้ปัจจุบันนี้ที่เราได้รับกันเนี่ยคือ 1 ต่อ 50 เลยนะคะ โอเมก้า 3 เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบ โอเมก้า 3 ต่อโอเมก้า 6 ที่ดีที่สุดเนี่ยคือ 1 ต่อ 3 ถึง 4 อัตราส่วนต้องเท่านี้นะคะ ที่เรากินเข้าไป แต่ณยุคปัจจุบันเรากิน 1 ต่อ 50 คนบอกโห เรากินกันขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ เพราะเราได้รับโอเมก้า 6 เยอะมาก โอเมก้า 6 นะคะ คือทำอะไรบ้าง ลดภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพิ่มการอักเสบในร่างกาย ทำให้หลอดเลือดแข็งตัว ทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ นี่โอเมก้า 6 นะคะ เพิ่มความเจ็บปวดในร่างกาย ทำให้เซลล์เร่งการแบ่งตัว ทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้น นี่คือโอเมก้า 6 ส่วนโอเมก้า 3 ทำอะไรบ้างคะ ตรงข้ามกับโอเมก้า 6 หมดเลย คือเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบในร่างกาย ป้องกันการแข็งตัวของเลือด หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีขึ้น หัวใจเต้นเป็นจังหวะ ลดความเจ็บปวด ลดการแบ่งเซลล์ ก็คือ anti cancer นี่คือประสิทธิภาพของโอเมก้า 3 เราต้องการโอเมก้า 3 เยอะๆ แต่เราดันกินโอเมก้า 3 น้อย เพราะอะไรคะ ทำไมเราถึงได้รับโอเมก้า 3 น้อย เพราะโอเมก้า 3 มันไม่เสถียร โดนออกซิเจนก็ละลายประสิทธิภาพของโอเมก้า 3 แล้ว โดนความร้อนโอเมก้า 3 ก็ลดลงแล้วค่ะ โดนความร้อน โดนออกซิเจน ออกซิเดชันอะไรง่ายมาก โอเมก้า 3 อยู่ยากมาก แล้วโอเมก้า 3 พบในไหนบ้างคะ ปลาทะเลน้ำลึก ปลาแซลมอน ปลาทูน่า นี่พวกปลานะคะ แล้วพบในจากพืชก็มีค่ะ พืชที่หมอพูดบ่อยๆ เม็ด chia seed flaxseed วอลนัท ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ งาขี้ม้อน สาหร่ายทะเล หรือผักใบเขียวต่างๆก็มีโอเมก้า 3 เดี๋ยวนี้โอเมก้า 6 สูงมากในไข่แดง ไข่สมัยก่อนเนี่ยมาจากไก่ที่เลี้ยงโดยธรรมชาติ แต่ไก่สมัยนี้จะเลี้ยงโดยกากถั่วเหลือง มันก็จะเป็นโอเมก้า 6 สูงกว่าโอเมก้า 3 มันไม่ได้เป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวนี้เราก็เลยได้รับโอเมก้า 6 สูง โอเมก้า 6 นี่อะไรบ้าง น้ำมันพืชที่เรากินกันอยู่ทั่วไปเนี่ยเรามีการผัดการทอดด้วยน้ำมันพืชที่เหนียวเหนียวฉาบอยู่ตามผนังห้องครัวเนี่ยค่ะ ได้โอเมก้า 6 เยอะมาก ทำให้เพิ่มการอักเสบในหลอดเลือด เนื้อแดงเนี่ย เนื้อหมู เนื้อแดงต่างๆในโอเมก้า 6 เยอะมาก เรากินกันเยอะมากค่ะ เรากินหมู เรากินสเต็ก ได้โอเมก้า 6 เข้าไปล้น ถั่วอัลมอนด์เนี่ยที่กินเยอะๆเนี่ยโอเมก้า 6 เรา1ต่อ 2008 นะคะ ถั่วอัลมอนด์ให้กินถั่ววอลนัท ถั่วแมคคาเดเมียนี่ก็1ต่อ 6 แต่ถั่ววอลนัทนี่1ต่อ 4 เป็นอัตราส่วนที่สวยมาก งั้นให้เลือกการกิน หมอก็แนะนำว่าควรจะกินเม็ด chia seed flaxseed เนี่ย เพราะว่าอัตราส่วนโอเมก้า 3 ต่อโอเมก้า 6 สวย ให้กินดีๆ เพราะว่าเราลดการอักเสบเนี่ยเยื่อหุ้มเซลล์เราก็จะดีด้วยอะค่ะ เพราะโอเมก้า 3 นี่จำเป็นมากนะคะ ที่หมอเล่าว่ามันลดการอักเสบได้ดีมาก โอเมก้า 6 อะนะคะ ถ้าเรากินเยอะไปเนี่ย มันจะไปลดการดูดซึมของโอเมก้า 3 ด้วย งั้นเราต้องเฉลี่ยในการทาน เราไม่ควรจะทานกลุ่มที่มีโอเมก้า 6 สูงสูง เช่นพวกเนื้อแดงด้วยนะคะ แล้วก็การที่เรากินโอเมก้า 3 เข้าไปเยอะๆเนี่ย มันจะไปช่วยพัฒนาสมองด้วย ลดการเกิดอัลไซเมอร์ ลดการเกิดไอ้พวกโรคพาร์กินสันต่างๆนะคะ แล้วโอเมก้า 3 เนี่ย การที่เรากินเยอะๆเนี่ย มันจะไปกระตุ้นไนตริกออกไซด์ นี่เขาได้รางวัลโนเบลเพิ่งได้ไม่กี่ปีเองนะคะ ไนตริกออกไซด์เนี่ยเขาจะทำให้ผนังหลอดเลือดขยายตัว ลดความดันโลหิตสูง ลดการเกิด cardiovascular ในหลอดเลือด งั้นโอเมก้า 3 มีประโยชน์มากๆ มีประโยชน์ในผนังหุ้มเซลล์เราทั้งหมด ลดการอักเสบ ลดความดันโลหิตสูง โอเมก้า 3 มันคือเมื่อกี้ที่หมอเล่าไปแล้วมันคือไขมันดีใช่ไหมทำให้สมองเราพัฒนา เพราะสมองเราประกอบด้วยไขมันเกิน 50% ดีทุกอย่าง งั้นทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เน้นโอเมก้า 3 หมอนี่ ตำเม็ดเจียไว้เลยค่ะ ซื้อเม็ดเจียมา เม็ดเจียมันแพงนะ คุณเอาเม็ดเจียมาแล้วมาโรยเฉยๆ ผลสุดท้ายดูดซึมไม่ได้ ไม่ต่างกับเม็ดแมงลัก กลายเป็นอุจจาระออกมาเม็ดแฟลกยังออกมาอยู่เลย ได้แค่ให้ระบบขับถ่าย กลายเป็นไม่ได้โอเมก้า 3 นะคะ ต้องตำค่ะ ปากฟันคุณเคี้ยวไม่ได้ละเอียด ตำหรือบด หมอให้แม่บ้านเนี่ยบดเอาไว้ บดเฉพาะที่พอทานนะคะ เพราะบดเอาไว้บ่อยมันกลายเป็นแตกแล้วขึ้นราค่ะ บดแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น จะกิน1อาทิตย์หมดบดใหม่ โรยอาหารใส่สารอะไรเขย่าปนตำโอเมก้า 3 มันอยู่ข้างในเม็ดนั้น คุณมาเคี้ยวเคี้ยวไม่หมดค่ะ flaxseed chia seed บดตำก็ฝากเอาไว้ให้กินโอเมก้า 3 กันเยอะๆ มันคือไขมันดีก็จะได้ประโยชน์จากมันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ของโอเมก้า 3 ว่ามันดีมากมายแค่ไหนก็ให้กินกัน ทุกคนจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ค่ะ ติดตามหมอได้นะคะ ทางแฟนเพจหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ